ดูอยู่หรือเปล่าเจ้าพวกชั้ว ฉันมาหาแล้ว
เตรียมตัวไปลุยกันเลย
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
โอ้มึงสังหาร1,200เลยเหรอวะ ไม่เท่าไหร่หรอก เอาลงเลยแล้วกัน เรามันโหดอยู่ละ พร้อมบวก
ชุดของฉันจะระเบิดความเร็วเมื่อสไลด์ เพื่อในกรณีที่มีใครคิดว่าจะหนีพ้น
เจอศัตรู
กำลังยิงต่อสู้ ศัตรูถูกจัดการแล้ว
อือหือ
น็อกเป้าหมายแล้วกำลังยิงต่อสู้ สังหารเป้าหมายแล้ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กากจริงกูเนี่ย
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล 3
เช็คพื้นที่ด้วยมีอีกทีมกำลังมา
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลัง reload ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี กำลังพุ่งไปข้างหน้า
เสียงตีนข้างใน ไหนวะ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวล 3
กำ
กำลังยิงต่อสู้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า ศัตรูกำลังยิงต่อสู้กำลัง reload
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ไอ้นี่ไปไหนวะ
กำลัง reload
กำลังยิงต่อสู้ศัตรูถูกจัดการแล้ว
คุณจะไม่เป็นไร ฉันมาช่วยแล้ว
กำลังยิงกำลัง reload
อือหือ
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
แรงอยู่นะ
กำลังยิงระเบิดควัน ถูกพบแล้ว กำลังใช้ skill Double Time มีอันตรายอยู่ใกล้ๆกำลังแจกลูกตะกั่วเป้าหมายถูกน็อกแล้ว
มีอีกทีมอยู่ที่นี่เราถูกกักแล้ว
กำลัง reload คุณเป็นผู้นำภารกิจสังหารมีคนตั้งเป้าจะเป็นที่หนึ่งถูกใจฉันเลย
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
เก็บเกาะแป๊บ
กำลังกินลูกตะกั่ว
ศัตรู
กำลังแจกลูกตะกั่วยืนยันการสังหารแล้วยืนยันการสังหารแล้ว กำลัง reload
รอสักครู่กำลังรักษา
ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload กำลังพุ่งไปครับ
skill ultimate พร้อมใช้แล้วใครอยากเห็นมันบ้าง
รอสักครู่กำลังรักษา
น่าจะหมดแล้วนะ
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ปืนเทพจัด
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มี care package กำลังส่งมา
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
อืมหือ เดี๋ยวฟาร์มแป๊บนึงนะ มันก็เป็นซะอย่างเงี้ย
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3กำลังพุ่งไปข้างหน้า
คอยมองไว้มีเครื่องสร้าง item กำลังมา
กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลัง reload มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ไหนอะ กูไม่เอากูเอาแบตเตอรี่เกาะเพื่อน
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีอีว่า8ตรงนี้ อาวุธติดอุปกรณ์ครบ มีอุปกรณ์แต่งปืนทุกอย่างที่คุณต้องการ มี Phoenix Kit ตรงนี้
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้กำลัง reload มีกล่องพยาบาลตรงนี้ กำลังพุ่งไปข้างหน้า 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 มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวล3
คนมันไปไหนหมดวะเนี่ย
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีพานท้าย sniper ตรงนี้ เลเวล3เราอยู่ในวง safe zone แล้ว ตำแหน่งของ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลัง reload
สวย
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
คนคนคน
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ ถ้ามีคนในทีมถูกน็อกกระเป๋าเลเวล4นี่จะช่วยฟื้นพวกเขาพร้อมมอบพลัง
กำลังคว้างระเบิดเธอไหม กำลังยิงต่อสู้ กำลังกินลูกหัว
ศัตรูถูกจัด กำลังขว้างระเบิดเธอไหม กำลังยิงต่อสู้
มาจาน
สังหารเป้าหมายแล้ว
ฉันคือผู้ทำสถิติสังหารเห็นหรือ
มีคันชักลูกซองตรงนี้ เลเวล3
อยากได้สโคปแบบเวลสองอะ
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวล3ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
คนคนคน
ศัตรู กำลัง reload
ถูกซุ่มโจมตี ถูกซุ่มโจมตี มีอีกทีมอยู่ กำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะอยู่
ช่วยเพื่อนก่อน
เอาไปลูกที่สอง
ไหนวะเนี่ย
กำลังยิงต่อสู้ ศัตรูถูกจัดการแล้วกำลัง reload
กำลังยิงต่อสู้ น็อกเป้าหมายได้อีกราย
อือหือ
สมาชิกทีมคนสุดท้ายถูกจัดการแล้ว
หมดเหรอ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ใช้กำลังมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล
ไป
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
มี Phoenix Kit ตรงนี้ทำได้ดีมากเราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวล3
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว
มี Phoenix Kit ตรงนี้ กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time
มีอีกทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้ว ศัตรูถูกจัดการแล้วกำลังยิงต่อสู้
ยืนยันการสังหารแล้วกำลัง reload ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ
รอบที่3เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังแจกลูกตะกัว
ข้างบนข้างบน
นั่นเป็นรายสุดท้ายในทีมถูกจัดการขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวล3กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ทีมมันถ่ายเพื่อน ไหนวะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ มี care package กำลังส่งมา
อยู่ไหนวะ เฮ้ย
กำลังแจกลูกตะกั่ว กำลังโดนยิง กำลัง reload
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อน
ยืนใจการสังหาร
เอ้า
บีบวง safe zone
อะไรครับเนี่ย